สวัสดีครับ ผมธนิตศรีกลิ่นดีครับ พบกับผมทุกคืนวันศุกร์ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ในรายการชีวิตดนตรีศรีศิลป์นะครับ เรื่องราวและความคิดหลากหลายนะครับ ติดตามรับฟังกันได้นะครับ ทาง เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดของเรานะครับ พบกันนะครับ
ทุกวันศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน มาสัมผัสท่วงทำนองแห่งชีวิตผ่านขลุ่ยไทย โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติ ในชีวิตดนตรีศรีศิลป์
มากที่สุดด้วยสาระความรู้ทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจการลงทุนเทคโนโลยี มากที่สุดกับเหล่านักคิดอินฟลูเอนเซอร์นักวิชาการรอบด้านเสิร์ฟความรู้และมุมมองใหม่ให้คุณ เยอะกว่าบนช่องทางที่หลากหลายทั้ง on air แอปพลิเคชันออนไลน์และโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม เก้าสิบหกจุดห้า FM Thinking Radio คลื่นความคิดแหล่งอินฟลูเอนเซอร์และ community นักคิดทุก gen สนใจต่อยอดธุรกิจหรือลงโฆษณากับเราโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ สาม
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดและเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network ดำเนินรายการโดยไพศาล มังกรไชยา
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังครับถึงเวลามาติดตาม Thinking Network นะครับสำหรับวันเสาร์นะฮะซึ่ง ดำเนินรายการโดยผมไพศาล มังกรไชยา วันนี้เช่นเคยนะครับสวัสดีทักทายไปถึงท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ติดตามรับฟัง รายการของเราผ่านทาง สถานีวิทยุหลักนะครับก็คือ FM เก้าสิบหกจุดห้า คลื่นความคิด ซึ่งออกอากาศที่อาคารปฏิบัติการบมจ.อสมทกรุงเทพมหานคร และท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ผ่านทางสถานีวิทยุ ในเครือข่ายของอสมท ทุกสถานีทั่วทุกภาคของประเทศไทย ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ผ่านทาง ช่องทางโซเชียลมีเดียนะซึ่งจะ ได้ทั้งรับฟังรับชม รายการของเราไปพร้อมๆกันทุกช่องทางนะครับ ก็ วันนี้ วันเสาร์ที่สิบหกธันวาคม นะวันนี้ก็เป็นอีกเสาร์หนึ่งครับที่ ผมก็จะมาพร้อมกับแขกรับเชิญนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝาก แฟนๆรายการกันนะฮะ วันนี้เป็น เป็น smart farmer นะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับก็แนะนำแขกของเราวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับคุณปคุณาบุญก่อเกื้อนะเจ้าของฟูราโนะฟาร์ม อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับสวัสดีครับคุณปคุณาครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นมีชื่อเล่นว่าคุณคุณแก้วใช่ไหมครับ
คุณแก้วจ๋า
อ่าขออนุญาตเรียกคุณแก้วได้นะครับ
ได้ค่ะ
ครับอ่าคุณแก้วเป็นเจ้าของฟูราโนะฟาร์มเอ๊ะชื่อเนี่ยผมจำได้ว่าฟูราโนะนี่เป็นเมืองใน ในฮอกไกโดนี่ใช่ไหมฮะปลูกปลูกเมลอนอะไรต่างๆเยอะมาก
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ เอ่อใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆแล้วชื่อมาจากชื่อว่าอ่าเราได้กินเมลอนลูกแรกค่ะมาจากเมืองฟูราโนะค่ะอ่าจังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเราก็เลยใช้ชื่อนี้ค่ะเอามาเป็นตั้งตั้งเป็นชื่อฟาร์มเดิมฟาร์มเราอะค่ะชื่อบ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
แต่เพื่อให้ชัดว่าเราเนี่ยเป็น เป็นเมลอนระดับคุณภาพญี่ปุ่นนะใครที่เคยไปเที่ยวที่ฮอกไกโดที่ฟูราโนะเขาจะมีบุฟเฟ่ใช่ไหมให้ไปทานแบบไม่อั้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ เออแต่ผมเคยไปทานทีทานได้ประมาณสักครึ่งครึ่งครึ่งลูกฮะ
อ่าฮะ
อิ่มแล้วฮะไปไปไปต่อไม่ได้ละอ่า
ไปต่อ
ก็เกิดแรงบันดาลใจจากการที่ชอบเมลอนใช่ไหมฮะเลยเลยนำมาปลูก
ใช่ค่ะเกิดจากการที่สามีชอบทานเมลอนค่ะเราก็เลยว่าเอามาเอามาปลูก
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็แค่ปลูกเล่นๆนะคะให้คนในบ้านได้ทานแค่นั้นเองค่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นเกษตรกร ที่ที่ทำขนาดนี้ <laughs> ค่ะ
หลายปีแล้วเนี่ยปลูกปลูกเล่นๆนี่หลายปีแล้ว
อ่าเจ็ดปีแล้วค่ะใช่ค่ะเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้วปลูกเล่นๆนี่คือปลูกยังไงปลูกสักกี่ต้นปลูกปลูก
อ่าเราเริ่มต้นนะคะจากการปลูกแค่ประมาณสักอ่าสามสิบต้นก่อนค่ะ
อืม
ค่ะสามสิบต้นแล้วก็ค่อยๆ
โดยไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจาก ฮอกไกโดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเมล็ดพันธุ์เราเราซื้อมาค่ะซื้อไม่ใช่จากฮอกไกโดค่ะอ่าเราซื้อจากประเทศไทยนี่แหละค่ะเพื่อที่จะเอามาทดลองปลูก ค่ะ
อ๋อแต่หมายถึงว่าเป็นพันธุ์เมลอนพันธุ์ดีจาก
ใช่ค่ะเริ่มต้นแก้วเริ่มต้นจากสายพันธุ์เป็นคิโมจิค่ะ
อ่าสายพันธุ์จากญี่ปุ่นเหมือนกัน อืมครับ
ค่ะแล้วแล้วก็เอามา
ทดลองปลูกก็ประสบความสำเร็จทันทีเลยไหมครับ
อ่าถือแก้วเรียกตัวเองว่าฟลุกมากกว่าค่ะด้วยความที่เราเริ่มต้นจากการที่เราไม่มีความรู้เรื่องการเกษตรเนาะเราก็ จะจะดูแลเขาเป็นแบบพิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญมันเกิดการได้ผล ครั้งแรกที่กับการลงทุนแค่สามพันบาทอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็พอได้ผลปุ๊บเนี่ย
ทำยังไงฮะลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งที่ว่าฟลุกเนี่ยฮะ
<laughs> คือมันได้ผลหมดเลยค่ะ ทั้งทั้งอ่าหกสิบลูกเลยค่ะ อ่าฮะ
อืม
ได้คือเมลอนนะคะจะปลูกแค่หนึ่งลูกอะเอาแค่หนึ่งต้น
ครับต้นละลูกครับ
คราวนี้มัน ใช่ค่ะต้นละลูกเสร็จแล้วมันได้ได้ผลเลยหกสิบลูกพอหกสิบลูกปุ๊บเนี่ยเรากินเอ้ยรสชาติมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสามีทานนะคะหกสิบลูกเรายังไงก็กินไม่ทันเนาะ แกก็เลยลองทดลองโพสต์ขายก็ขายในมือถือนี่แหละค่ะ
อืม
ขายในอินเทอร์เน็ตขายในเพจเนี่ยค่ะอ่ามีลูกค้าค่ะสั่งไปทานสั่งไปทานเสร็จปุ๊บเออกินในรสชาติเราถูกใจเอ๊ะเมลอนมันหวานหวานเค็มๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยของเราจะมีมีความพิเศษค่ะคือเมลอนหนูว่าเค็ม
ครับ
เพราะว่าที่บ้านนะคะดินจะเค็ม
อืม อ๋อเป็นสภาพดินที่
ใช่ค่ะดินเป็นดินเค็ม
ที่ฉะเชิงเทราใช่ไหมฮะ
ใช่น้ำก็เป็นน้ำเค็มด้วย
อืมอืม
ค่ะมันก็เลยได้รสชาติที่เป็น signature ของแบบฉบับของเราค่ะ
อืมอืม
พอพอลูกค้าไปทานแล้วเนี่ยติดใจก็โทรมาสั่งเฮ้ยน้องรอบหน้าต่อไปปลูกอ่ะพี่ขอสั่งสองลูกนะสามลูกนะคนละลูกหนึ่งนะมันเริ่มกลายเป็นตลาดนำการผลิตค่ะเราก็เลยเริ่มขยายโรงเรือน ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้เรามีสิบเจ็ดโรงเรือนค่ะเฉพาะตัวแก้วเองนะสิบเจ็ดโรงเรือน
อืม โอ้ ครับ
ค่ะแล้วก็มีอ่าตอนนี้เป็นสหกรณ์ค่ะเป็นสมาชิกผู้ผู้ปลูกเมลอนในจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะมีจากกลุ่มอย่าง
เฉพาะ
Smart Farmer ด้วยจาก farmer เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมกันก็หนึ่งร้อยห้าสิบสามโรงเรือนแล้วค่ะ
อืม อืมผลผลิตรวมๆกันก็เยอะมากสิครับ
ใช่ค่ะผลผลิตของเราก็เราก็จะส่ง Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ส่ง modern trade แล้วก็ที่หน้าฟาร์มค่ะเราก็เปิดให้ลูกค้าเข้ามาเที่ยวด้วยพอลูกค้าเข้ามาก็เหมือนที่ที่พี่บอกเนาะมากินได้เลย
อืม
มาชิมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาชิมเมลอนของเราว่าอร่อยยังไง
อืมอืม
ค่ะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วก็เข้าไปตัดเมลอนเองในฟาร์มได้เลยจ้ะ
ครับ อ่า อ๋อก็ก็มีกิจกรรมอย่างนี้ด้วยคล้ายๆของที่ญี่ปุ่นเขาทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับฮะเอ้ยคราวนี้ผมสงสัยว่าที่ว่าฟลุกเนี่ยหมายถึงว่าเราก็ศึกษาข้อมูลเราทำอะไรมาพอสมควรใช่ไหมฮะไม่ใช่จู่ๆก็ปลูกกันแบบดุย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ๆปลูกแล้วก็อ่าได้เลยนะคะข้อมูลทุกอย่างแก้วศึกษาตามอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็ดูจากองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าว่าคือเราต้องเราต้องการปลูกอ่าเมลอนให้กับคนที่เรารักได้ทานให้กับครอบครัวได้ทานเอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะกับการปลูกพืชแล้วไม่ให้
ๆอืม อืม
อ่าไม่ไม่ต้องใช้ยาอันนี้ค่ะเราก็
อืม
นำนำอ่าคำสอนของพ่อในเรื่องของสอนให้ชาวเขาเผ่าม้งที่เขาปลูกเมลอนอ่าปลูกผักในมุ้งอะค่ะเพื่อไม่ให้ใช้ยาเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับเรา
อ่าเพราะว่าก็คือใช้วิธีกางมุ้งป้องกันแมลงไปเลยนะไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
ใช่ พ่อ ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องใช้ยาซึ่งซึ่งการดูแลอะมันอาจจะยุ่งยากกว่านิดหน่อยอาจจะลงทุนมากกว่านิดหน่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาก็คือ สินค้าของเราอะค่ะปลอดภัยกับผู้บริโภคจริงๆค่ะ
อืมอ๋อเคล็ดลับที่เราตอนเริ่มต้นเนี่ยที่มาถูกทางก็คือกางมุ้งให้กางมุ้งปลูกกันนะฮะ
ใช่ค่ะกางมุ้งปลูกแล้วก็เอ่อ กางมุ้งปลูกแล้วก็ทำระบบปิด ค่ะแล้วก็ใช้เป็นอ่า สั่งเอ่อทำด้วยเขาเรียกอะไรนะตอนแรกก็เริ่มต้นคือคือเราเป็นเกษตรกรเนาะแต่เราก็ขี้เกียจทุกอย่างที่เป็นระบบ
ก็ทำทำระบบน้ำหยดเลย
ระบบควบคุมทุกอย่างเราก็จะใช่ระบบน้ำหยดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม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 
แล้วก็ควบคุมผ่านมือถือ ค่ะใช้ระบบ
อ๋อเทคโนโลยีอะไรที่เขาใช้การเกษตรที่เราเรียนรู้มาเอามาใช้เลยนะ
ไอ โอทีเข้ามาทำงาน ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
<laughs> ด้วยความที่หนูหนูเป็นพนักงานโรงงานมาก่อนเนาะ <laughs> ก็
ครับ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้ให้ง่ายค่ะ จะทำทำยังไงทำเกษตรยังไงให้ทำน้อยแต่ว่าได้เงินเยอะๆอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็สินค้าที่ออกมาต้องได้คุณภาพ
ครับ
ค่ะของเรามีจี
อืมครับ
เอ พี รับรองค่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจซึ่งวันนี้เราจะคุยกันเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องหลักนะครับอ่าไอ้เรื่องการปลูกเมลอนนี่ก็ปลูกมาแล้วเจ็ดปีประสบความสำเร็จจนกระทั่งรวมกลุ่มเป็น เป็นกลุ่ม
สหกรณ์
อ่าสหกรณ์นะฮะมี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Young Smart Farmer คนเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ผมสนใจก็คือว่าเราไปสร้างมูลค่าเพิ่ม จากผลเมลอนของเราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพอเรารวมกลุ่มเรารวมกลุ่มกันเยอะๆแล้วอะค่ะอ่าถึงแม้ว่าเรามีระบบดีนะดีแค่ไหนแต่ว่าเราคือเกษตรกรค่ะเกษตรกรไม่เราไม่สามารถทำออกมาเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนที่ลูกเล็กบ้างผิวไม่สวยโดนแมลงจับบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผิวไม่สวยขั้วหลุดบ้างพวกเนี้ยค่ะเราก็จะเอามาแปรรูปค่ะตอนนี้หนูก็เอามาแปรรูปทำเป็น
อืม
เมลอนไวน์ค่ะ ค่ะเพื่อเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าที่เราต้องคือเป็นสินค้าเกรดรองอะค่ะ
อืม
จริงๆหน้าฟาร์มของเราอะค่ะเราก็มีอ่าเมลอนเอามาปั่นละเมลอนเอามาทำบิงซูละเอามาทำแปรรูปหลายๆอย่างแล้วค่ะแต่ว่า ด้วยความที่อ่าเราอาจจะยังขายได้อย่างเมลอนปั่นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอร่อยมากๆเลยนะเป็นเมลอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะที่เอามาปั่นไม่มีน้ำแข็งเลย ใครได้กินแล้วก็จะติดใจแต่เราไม่สามารถขายได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยแก้วได้
อืม
อันนี้ค่ะ
อืม
เราก็เลยจะต้องหาวิธีการแปรรูปต่อซึ่งแก้วก็มาเจอว่าการที่เราเอาเมลอนมาทำไวน์อ่ะ แปลว่านั่นหมายถึงทุกลูกที่เรามีอะค่ะ เข้าถังหมักให้หมดเลย
อืม
ก็ออกมาเป็นไวน์มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วยค่ะ
อืมไปได้แนวคิดมายังไงฮะเอามาทำไวน์เนี่ยที่ที่ญี่ปุ่นเขาทำมาหรือว่าที่ไหนเขาทำแล้วเราไปได้
ค่ะ อ่า จริงๆ
ไปได้ ไอ้ไอ้ความรู้มาจากเขาหรือว่าไปคิดเองอะไรเอง
อ่าฮะ ค่ะความรู้เริ่มต้นเลยอะค่ะคือด้วยความที่ เกษตรกรเนาะมันต้องมีการหาทางออกของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยใช้วิธีการว่าเขียนเขียนอ่า อะไรอะเขาเรียกว่าเขียนปัญหาของกลุ่มเราว่าเราเจอปัญหาแบบนี้นะผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยมันผลิตออกมาแล้วมันล้นนะคือล้นของแก้วนี่ไม่ใช่ล้นเพราะว่า
อืม
อ่าสินค้าเกรดเอขายไม่ได้นะแต่เป็นสินค้าตกเกรดใช่ที่เรามองเห็นเกษตรกรคนอื่นๆเขา
มันตกเกรดอะของมันที่มันตกมันตกเกรดอืม
ทิ้งอยู่ตลอดเวลาเรามีความเสียดายว่าเอ๊ะมันจะต้องสร้างมูลค่ากับสินค้าตัวนี้ให้ได้สิอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แก้วก็เลยเขียนเรื่องราวของกลุ่มเราอะค่ะ เอาส่งให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา อุตสาหกรรมก็เลือกเราค่ะแล้วก็ส่งอาจารย์มาสอน
อืม
ในเรื่องของกระบวนการหมักไวน์ ค่ะเราบอกเราบอกวัตถุประสงค์ไปว่าเอ้ยกลุ่มหนูว่ามีปัญหาแบบนี้นะผลผลิตที่มันตกเกรดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย
อืมอืม
หนูอยากจะแปรรูปตรงนี้เขาก็เลยอ่ะแล้วแล้วหนูอยากจะทำเป็นเมลอนไวน์เขาก็เลยส่งอาจารย์มาสอนค่ะพออาจารย์มาสอนปุ๊บเราก็ทำได้แล้วระดับหนึ่งเราก็ไปหาอาจารย์ต่อที่ราชภัฏฉะเชิงเทราเราเองเลยค่ะก็ช่วยสอน
อืม
ได้อาจารย์สองอาจารย์แล้วเนาะ <laughs> ก็ก็ยังเป็นยังยังทำได้ค่ะแต่ว่าก็ระดับหนึ่ง
อืม อาจารย์ที่ราชภัฏสอนเรื่องอะไรฮะ
ค่ะเข้ามาเข้ามา
อาจารย์ที่ราชภัฏเอามาสอนเรื่องอะไรฮะ
สอนกระบวนการหมัก
อ๋อโอเคเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ ตอนนี้คือคือเราก็ทำงานร่วมกับมหาลัยด้วยก็จะสอนเรื่องกระบวนการหมักว่าทำยังไงทำให้เรารู้จักยีสต์ทำให้รู้จัก
อืม
อ่าสารเคมีบางตัวที่ต้องมาใช้ในกระบวนการหมักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องปลอดภัยยังไงคือเราก็เริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนกระทั่งตอนนี้ค่ะเราทำเป็นโรงผลิต ค่ะทำเป็นโรงผลิตไวน์ได้แล้วค่ะก็
ครับ
สามารถผลิตกำลังการผลิตของเราค่ะก็ได้ถึง เกือบสองหมื่นสองหมื่นขวด ต่อเดือนแต่ยังไม่เคยได้ขายได้ถึงเลยนะ <laughs> แล้วคนที่ทำงานนะคะในโรงในโรงกับในโรงผลิตเราอะค่ะ
อืมอืมอืม
เราจดเป็นวิสาหกิจชุมชน พอเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนั่นหมายถึงชุมชนคนในชุมชนนะคะมีงานทำ โรเอ่อพนักงานที่อยู่ในโรงผลิตอะค่ะสองคนร้อยห้าสิบนะ <laughs> คืออายุแปดสิบสูงแปดสิบสี่สูงสุด ต่ำสุดก็คือหกสิบกว่าสองคนรวมกันร้อยห้าสิบนั่นคืออายุ <laughs> ค่ะทำให้ชุมชนมีรายได้ด้วยอันนี้แก้วก็ภูมิใจค่ะที่ได้ทำสินค้าที่เรามองว่าเฮ้ยทุกคนมองว่า
อืม อ๋อ โอเคอืมอืมอืม
เนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วว่ามันเป็นสินค้าเกรดรองแล้วว่ามันขายก็ไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ซื้อแต่ทำ
อืมอืม
ทำกลับมาให้สามารถ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ขายได้คนในชุมชนก็มีรายได้ด้วยเพราะทุกคนมีหุ้นส่วนหมดเลย
อืม ครับฮะไอ้ที่ว่าเอามาทำไวน์ได้เพราะระดับความหวานมันถึงหรือว่ายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ พอลูกถ้าสมมุติว่าในการปลูกปลูกออกมาครั้งหนึ่งอะค่ะอีสิบเปอร์เซ็นต์ถึงถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยค่ะ อ่า ลูกมันเล็ก พอลูกมันเล็กปุ๊บเราก็ปล่อยต่อให้มันสุกแบบสุกจัดเลยอะค่ะ
ตกเกรด อืมอืม อืม
หรือ อ่า เวลาที่เราตัดมาแล้วเรารอลูกค้าช่วงไหนที่เราขายไม่ทัน อันนั้นนะคะเราก็เอามาหมักซึ่งนั่นหมายถึงเราจะใช้ผลที่สุกจัด เขาจะมีกลิ่นค่ะ กลิ่นที่หอม คือคนไทยจะกินเมลอนกรอบเนาะ แต่คนญี่ปุ่นอะค่ะ
อืม
เจ้าของเมลอนค่ะเขาจะกินเมลอนที่มันนิ่มๆ
เขา เขาจะกินฉ่ำ
นั่นคือเมลอนสุกจริงแล้วมันจะอร่อย
อืม
แต่คนไทยจะทานอยู่ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ประมาณนี้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าต้องหั่นเป็นชิ้นๆ จะทานไม่เหมือนกัน
อืม ครับฮะ เออแล้วคราวนี้เออเราก็ทำเป็นไวน์ไวน์ขาวนะฮะ
ค่ะอ่าหนูทำเป็นกลุ่มอยู่ในกลุ่มของ sweet wine ค่ะ นั่นหมายถึงแอลกอฮอล์ต่ำๆ คือหมักเร็วค่ะ แอลกอฮอล์เขาก็จะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะยังมีสีค่ะ
อืม
มีสีของเมลอน จะมีความหวาน มีความหอมยังอยู่ค่ะ
อ๋อเป็นสีของเมลอน
ใช่ค่ะ สีกลิ่นแล้วก็รสชาติ
เอ่อก็จะออกเป็นสีสีสีใสๆเหลืองๆนิดๆอ่อนๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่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 
อืมก็อาจจะเรียกว่าอยู่ในกลุ่มไวน์ขาวนะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอ่าตัวที่เป็นเนื้อสีเขียวอะค่ะ เราก็จะได้สีค่อนข้างออกไปทางสีเขียวเลย
อืม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเราเราเราอ่าอยู่ในกลุ่มไวน์ที่เรา อ่ายืนอ่าเราไประบุเลยใช่ไหมฮะอยู่ใน segment ว่าเป็นไวน์ที่ทำจากเมลอน
ใช่ค่ะ เป็น fruit wine จ้ะ
เป็น fruit wine อ๋อทำเป็น fruit wine
ใช่ค่ะ เป็น fruit wine แต่จริงๆแล้วของเราอะค่ะ
เอ่ อ ครับ
ด้วยความที่เราทำเป็นแอลกอฮอล์ต่ำเนาะ อ่า ถ้าไวน์จริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบถึงสิบห้าดีกรีของเราเป็นแอลกอฮอล์ต่ำอะค่ะ จริงๆของเราน่าจะได้เรียกอยู่ในกลุ่มของ
อืม
อาร์ ที ดี มากกว่า คือคือเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
อืม
มันยังไม่ถึงไวน์ดีอะค่ะ
อืม
อ่า อยู่ใน
อืมอืม
จะเปรียบเทียบยังไงดี <laughs> ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในกลุ่มของรสหวานทานง่าย รู้จัก รู้จักน้ำหมัก อ่า น้ำหมักที่ที่ชาวอ่าพูดได้ไหมคะ น้ำหมักป้าเชงอะค่ะ กินให้เป็นยาที่ที่เขาเอาเอาผลไม้ทุกอย่างมาหมัก
อ่า
นั่นคือภูมิปัญญาของคนไทยนะ ที่ที่เขาทำกันมาตั้งนานแล้ว
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าพวกเราอะค่ะ พอเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาภูมิปัญญาเดิมเนี่ยค่ะ มาต่อยอดทำให้มันกระบวนการมันสะอาดขึ้น
อ่าพอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีกลั่นด้วยนี่ใช่ไหม
ให้มันถูกต้องขึ้น ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้ให้รสชาติอะดีขึ้น
อืม
แล้วก็ทานง่ายขึ้น แต่เหรียญมีสองด้านค่ะ ทานให้เป็นยาได้ คือหมายถึงทานน้อยๆนะ
อืมครับฮะ
<laughs> ทานน้อยๆแค่วันละแก้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะทานให้เป็นยาได้
ครับ อืม อ่า
ค่ะแต่ว่ามากกว่านั้นก็เริ่มจะไม่ใช่ยาแล้วนะ
เริ่มเริ่มผลิตเริ่มผลิตออกสู่ตล ครับเริ่มออกผลิตออกสู่ตลาดได้ได้
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะออกสู่ตลาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่า แล้วตอนนี้เราเราทำการตลาดยังไงฮะช่องทางการจัดจำหน่ายเราทำยังไงฮะ
ค่ะ อ่าตอนนี้ของเราก็คือที่หน้าฟาร์มเลยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้าไปเที่ยวที่ฟาร์มค่ะแล้วก็จะไปตัดเมลอนอ่าไปดูเมลอนคือเข้าเข้าฟาร์มปุ๊บก็ welcome drink ของเราก็คือเมลอนสดๆก่อนเลยนะคะแล้วก็ให้ชิมสินค้าแปรรูปจากเมลอน
อืม
แล้วก็จากผลิตภัณฑ์อื่นๆหลายๆตัวที่ฟาร์มค่ะ ส่วนใหญ่จะขายที่หน้าหน้าบ้านเราเองเลยค่ะแล้วก็จะไปเจอโรง
อืม
อ่าฟาร์มเมลอนปุ๊บแล้วก็จะมีอ่าโรงผลิตสุราชุมชนอยู่ในฟาร์มเมลอนเลยค่ะ เราก็ถ้าลูกค้าอยากจะไปศึกษาดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูกระบวนการผลิตของเราทำยังไงเราก็มีเปิดเปิดให้เข้าไปดูได้ค่ะ
อืม
ค่ะก็รับศึกษาดูงานด้วย
อืมก็ตอนนี้ก็คือหน้าหน้าร้านก็คือที่หน้าฟาร์มเรา
ใช่ค่ะหน้าร้านหลักก็คือที่หน้าฟาร์ม
รวมทั้งฟาร์มรวมทั้งฟาร์มอื่นๆในเครือข่ายสหกรณ์ของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะมีออกบูธค่ะออกอีเวนต์ต่างๆตอนนี้แก้วอยู่เชียงใหม่นะ
อืม อ๋อเลยฮะก็เอามาแนะนำที่ที่ที่เอาเวลาไปออกบูธอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ออกบูธนี่ก็เท่ากับเราก็ บี ทู ซี เลยใช่ไหมฮะก็คือแนะนำกับลูกค้าแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขายกันใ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 นงานนั้นด้วยเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็คือด้วยความที่เรายังใหม่อะค่ะเราก็เลยต้องอ่าแนะนำลูกค้าให้รู้จักกลุ่มพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะในการที่สนับสนุนสุราชุมชนนะคะถึงแม้ว่าไม่ใช่แค่ฟูราโนะเราแต่ว่าเป็นอันอื่นๆนะคะถึงยี่ห้ออื่นๆเนี่ยแต่ว่ามันได้ช่วยเหลือชุมชนได้จริงๆเพราะว่าทุกขวดที่พวกเขาทำนั่นคือหมายถึงรายได้ก็จะคืนสู่ชุมชนด้วยแล้วเขาก็จะได้ใช้จากผลไม้
อืม
อ่าในชุมชนเอามาทำนะอย่างของแก้วก็ใช้ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากกลุ่มสมาชิกอะค่ะเอามาทำ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาเราก็เอา story ในเรื่องของเลมอนในในฟาร์มของ
ใช่ค่ะ หลักของแก้วก็คือ
อ่าฟูราโนะฟาร์ม
ก็คือเป็นเมลอนเนาะ
แล้วก็ฟาร์มในเครือข่ายอืม
ใช่ค่ะหลักของแก้วคือคือเมลอนที่เอามาทำแล้วก็ตอนนี้เราขยายเพิ่มค่ะก็จะเป็นมะม่วงเข้ามา
อืม
ค่ะเป็นมะม่วงไวน์เป็น
อืม
fruit wine จากมะม่วงเป็น fruit wine จากมะพร้าวซึ่งเราใช้มะพร้าวอะค่ะจากอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราเอามาทำ
อืม ครับ อ่า
ส่วนมะม่วงเราก็ใช้มะม่วงจากอำเภอบางคล้า หมดกินไปแล้ว
หลักการเดียวกันกับ กับเอ่อ เอ่อเมลอนไหมฮะก็คือว่าเอาอันที่มันแบบว่ามันมันตกเกร่ด
ใช ค่ะ
มันไม่สามารถขึ้นไประดับบนได้
ใช่ค่ะ
คือปกติเนี่ยก็
กับอ่าสุกจัดๆอะค่ะ
ต้องไปดั้มขายหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องทิ้งถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อ
เนี่ยถ้าเกษตรกรรู้จักการแปรรูปให้เป็นอะค่ะแล้วหาช่องทางการขายได้นะเกษตรกรไทยจะรอดเลย ก็มองว่าอย่างนั้นนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็มาจากศูนย์มามามาจากศูนย์นะนะ
ใช่ค่ะใช่ไม่งั้นเราก็วนอยู่ที่เดิมอะค่ะ
อืม
อ่าทำแล้วก็มีแต่เจ้ากับเจ๊งเหมือนเดิมวนเหมือนเดิม
อืมอืม ครับ คราวนี้การตอบรับเป็นยังไงบ้างดีไหมคนคนชื่นชอบไหมรสชาติเรื่องราว
ทำ อ่า ค่อนข้างดีมากๆค่ะ ค่อนข้างดีมากๆจากจากทางฟาร์มเองที่ที่มาที่ฟาร์มเองหรือจากการที่แก้วออกบูธเองอย่างเงี้ยค่ะเอ่อตอบรับดีค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าชิมแล้วถามว่าแล้วจะซื้อที่ไหนล่ะลูก
ครับ อืมอืมอืม
<laughs> บอกหนูก็อยากมีวางขายทุกจังหวัดนะคะแต่ลุงไม่รู้จักใคร
อ๋อแต่เพียงว่าช่วงนี้เราก็แนะนำไปก่อนนะ
<laughs> ใช่ค่ะด้วยความที่เราเราเป็นเราเป็นเกษตรกรเนาะแล้วเราเป็นผู้ประกอบการรายย่อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อืม ครับฮะ
อ่าในเรื่องของการตลาดเราก็อาจจะยัง ไม่กว้างขวางมากนักก็ต้องรอพ่อพ่อแม่แม่ทั้งอุดหนุนรอลูกค้าอุดหนุนอ่าช่วยเหลือสนับสนุนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเอาแต่ว่าเราก็ส่งเมลอนให้กับพวก
ค่ะ
อ่า modern trade หลายแห่งนี่เราก็สามารถที่จะ
ถูกต้องค่ะ
ลองให้เขา พิจารณาดูได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะอ่าอย่าง modern trade หลายๆที่อะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ค่ะกำลังการผลิตของเราอะมันได้แค่อ่าเดือนหนึ่งแค่สองหมื่นขวด
อ๋อใช่ใช่ใช่ยังยัง
ใช่ เรามีข้อจำกัดในเรื่อง
คือถ้าเขาลงมันก็ต้องลงทุกสาขาของเขาอย่างเงี้ยมัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
มันมันเราก็ยังรับไม่ได้นะอืม
ใช่ค่ะเราก็ยังรับออเดอร์เยอะขนาดนั้นไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืมอืม
เราต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับฮะ
<laughs>
อ่าเราใช้เราใช้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับที่เป็นไวน์ของ
ค่ะ ฟูราโนะค่ะ
ของเราเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะใช้ชื่อแบรนด์ฟูราโนะเลยค่ะ
จากเมลอนเนี่ย ใช้ฟูราโนะฟาร์มนี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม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 
ค่ะคือด้วยความที่เขา
ครับเพราะว่าคนก็รู้จักเมลอนฟูราโนะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
เออ คราวนี้เอ่อช่วงนี้ก็เป็นช่วงแนะนำแล้วถ้าถ้าคนสนใจเนี่ยไม่เผอิญว่าไม่ได้ไปที่หน้าฟาร์ม
<laughs> ค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่ได้ไป ในงาน
ค่ะ
นิทรรศการหรืองานออกร้านนะฮะที่ที่ทาง
ค่ะ
คุณแก้วเอาผลิตภัณฑ์จากฟูราโนะฟาร์มไปแสดงเนี่ย สามารถจะติดต่อหรือจะหาข้อมูลจะทำยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าติดต่อมาได้ค่ะที่เพจนะคะ เพจฟูราโนะฟาร์มบ้านโพค่ะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ F U R A N O แล้วก็ฟาร์มค่ะแล้วก็บ้านโพค่ะหรือเพจบ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพก็ได้นะคะหรืออีกช่องทางหนึ่งก็อ่า
อืม
ไลน์ แอดค่ะฟูราโนะเลยค่ะฟูราโนะวายเลยค่ะ ก็เจอค่ะ
อืม
หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ
ครับฮะ ครับ
ศูนย์หกสองค่ะ สามเก้าสี่ สี่หกห้าเก้าค่ะ
อ่านี่อันนี้เป็นเป็นเป็นโทรศัพท์เข้าไป
ใช่จ้ะ เป็นโทรศัพท์ค่ะ
นะครับ ทวนอีกสักครั้งนะครับเผื่อบางทีบางท่านอาจจะยังจดไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสองค่ะ สามเก้าสี่ สี่หกห้าเก้าค่ะ ช่วงนี้ก็ถ้าซื้อครบหนึ่งลังหนูส่งฟรีด้วยค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่เชียงใหม่นะฮะรับสายกับรับสายที่เชียงใหม่อยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่หนูมีทีมงาน ทีมงานวัยรุ่นหนูอยู่ที่ฟาร์มมีค่ะ
อ๋อไป เออ โอเคโอเคก็ไปทำไปทำกิจกรรมการตลาดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่นะ
ค่ะวัยรุ่นของหนูก็หกสิบ หกสิบกว่าถึงแปดสิบกว่า
อืมอืมฉะเชิงเทราก็เป็นเมืองผลไม้ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณแก้วบอกนะฮะเมลอนนี่เป็นของหลักของเราอยู่แล้วของฟูราโนะฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมีมะม่วงมีอะไรต่างๆนะที่เป็นผลไม้ประจำถิ่นที่มีชื่อเสียงของทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็ จะนำมา ทำเป็นไวน์ได้ด้วยนะเพราะว่าเราก็มีกระบวนการมีเครื่องไม้เครื่องมือมีโรงงานอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าฮะใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็สามารถสั่งได้เลยมีเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
อืม
ที่สามารถสั่งได้นะคะ พอดีถ้าเกิดว่าเบอร์นี้หนูกำลังโทรสัมภาษณ์อยู่
ครับ
มีโทรศัพท์เข้ามาเยอะเลย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
อ่า ครับ
ศูนย์เก้าห้าค่ะ ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสามสามสี่ค่ะ
อืม
ค่ะจดทัน
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ ศูนย์ อ่า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสามสามสี่
อ่านะครับ
ค่ะ สามารถโทรสั่งที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ผ่านเลขนี่คือเบอร์โทรศัพท์ของ ติดต่อฟูราโนะฟาร์มนะครับยังไม่ใช่ออกลอตเตอรี่นะฮะออกออกลอตเตอรี่ต้องบ่ายสามนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> ติดต่อฟูราโนะฟาร์มได้เลยค่ะ
เออเห็นเห็นขานตัวเลขออกอากาศกันนะครับฮะ
อ่า
อ่า
<laughs> ไม่ได้ไปหวยนะวันนี้หวยออกใช่ไหม
โอเคครับ อ่าใช่วันนี้วันวันวันออกลอตเตอรี่นะฮะครับ
อ๋อฮะค่ะ
อ่าก็เอ๊ะในส่วนฟาร์มนี่เราก็ยังขยายขยายโรงเรือนต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
อนาคตที่วางแผนเอาไว้
ค่ะ คือโดยส่วนตัวของของของทางเราอะค่ะ เราไม่ได้ขยายโรงเรือนเพิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าขยายในกลุ่มของสมาชิกมากกว่า
ของสหของสหกรณ์ของคนที่เข้ามาในสหกรณ์อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสมาชิกหนูก็คิดแพงมากเลยค่ะ หุ้นละสิบบาทค่ะ
อ๋อ เอ๊ะเราก็เราก็ช่วยดูแลฝึกอบรมให้
<laughs> ห้ามเกินร้อยหุ้นด้วย <laughs> ค่ะ
เราดูแลฝึกอบรมให้คำปรึกษาจนกระทั่งเขาสามารถปลูกแล้วก็ขายได้นะเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ
เราทำมาก่อนเรามีประสบการณ์เรามี ความรู้อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
อืม
เวลาที่เข้ามาที่ฟาร์มหรือว่าโทรมาปรึกษาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
สามารถโทรเข้ามาได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ฟรีค่ะหนูหนูสอนทุกอย่างเลยหนูปลูกยังไง
อ่า โอเค
หนูทำยังไง
ครับ
ถึงได้ถึงได้มาแบบนี้
อืม
ระบบระบบสั่งผ่านมือถือทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็สอนทุกอย่างเลย อยากรู้อะไรมาถามกันได้เลย หนูสอนแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ได้ครับ
เพราะว่าหนูอะถือว่าหนูเดินตามพ่อหลวงค่ะ
โอ้ฮะก็ทำกันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะเราทำ
ใช่ค่ะ
ทำแบบรู้ประมาณนะอืมโอเคนะฮะ
ใช่ค่ะค่อยๆค่อยๆขยับค่ะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำใช่ค่ะ
โอเค แต่ว่าก็ยืนก็ยืนได้อย่างยั่งยืนโอเค อืมโอเคครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับคุณแก้วครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคุณปคุณาบุญก่อเกื้อนะเจ้าของฟูราโนะฟาร์ม นะฮะอ่าที่ฉะเชิงเทรา นะฮะชื่อเล่นชื่อคุณแก้วก็ได้ฟังเรื่องราวนะจากเมลอนแล้วก็มาแปรรูป เพราะว่าผลผลิตมันก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะตกเกรด ซึ่งปกตินี่ก็ถ้า ขายลงตลาดล่างไม่ได้ก็ต้องทิ้งนะเพราะว่าผลไม้มันก็มีอายุไข แต่ว่านำมาแปรรูปนี่ก็ทำให้ ก็ จากแทนที่มันจะเสียเสียไปเป็นศูนย์เนี่ยก็ มามีรายได้จาก ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปไปด้วยนะเผลอๆก็อาจจะดี อาจจะเป็น อาจจะเป็นเรื่องแจ็คพอตขึ้นมาก็ได้นะครับ เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการ Thinking Network สำหรับเสาร์นี้กันนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิดและเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network ดำเนินรายการโดยไพศาล มังกรไชยา
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า FM คลื่นความคิดเข้มทุกสาระข้นทุกความคิดต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย